รวมหลักสูตร สอง ปริญญาน่าเรียนจากมธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่มีหลักสูตรน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เชื่อว่าสามารถตอบสนองความต้องการของเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอน มีหลักสูตร สอง ปริญญาทั้งของปตรีแล้วก็ปโทเลยนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการศึกษาในอนาคตค่ะ เริ่มจากโครงการ บี ไอ อาร์ หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการเมืองและการระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยนักศึกษา บี ไอ อาร์ นะคะ จะได้รับโอกาสในการไปฝึกงาน และเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศต่างๆ เช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมนี จีน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย สิงคโปร์ เป็นต้นค่ะ ซึ่งน้องๆเลือกได้นะคะว่าจะเรียนเป็นหลักสูตรปกติ หรือว่าหลักสูตรควบ สอง ปริญญา ถ้าเลือก สอง ปริญญา ก็จะมีระยะเวลาเรียนทั้งหมด สี่ ปีค่ะ สอง ปีแรกเรียนที่คณะ แล้วก็ สอง ปีถัดมาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศ มีให้เลือกทั้งหมด สาม มหาลัยค่ะ หนึ่ง University of Bristol ที่ประเทศอังกฤษ สอง Aberystwyth University ที่ประเทศอังกฤษ และ สาม Meiji University ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งพอน้องเรียนจบนะคะ น้องก็จะได้รับ สอง ปริญญาจากทั้ง สอง สถาบันที่น้องๆเลือกค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจอย่าง School for Policy Studies เป็นการเปิดรับนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีสุดท้าย จากหลักสูตรปกติแล้วก็โครงการ บี ไอ อาร์ ให้ไปศึกษาต่อที่ University of Bristol ที่ประเทศอังกฤษ เพื่อรับวุฒิปริญญาโทในสาขา Public Policy ได้อีกด้วยค่ะ ต่อกันที่โครงการ เอ็ม ไอ อาร์ หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสำหรับน้องปอโทเองก็มีหลักสูตรควบปริญญาเหมือนกันนะคะ ทางมธได้มีโครงการ เอ็ม ไอ อาร์ เป็นหลักสูตรนอกเวลาระดับปริญญาโท จัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และอาทิตย์ เรียนทั้งหมด สอง ปี เปิดโอกาสทั้งบัณฑิตที่จบใหม่ แล้วก็คนที่กำลังทำงานอยู่สามารถมาเรียนได้ค่ะ ซึ่งทาง เอ็ม ไอ อาร์ ของมธนะคะ ก็ได้จับมือร่วมมือกันกับ University of Bristol ที่ประเทศอังกฤษ เปิดตัวหลักสูตร Double Degree เอ็ม ไอ อาร์ ค่ะ ซึ่งจะแยกย่อยออกเป็น สอง หลักสูตรด้วยกันนะคะ หลักสูตรที่ หนึ่ง School of Sociology Politics and International Studies ค่ะ นักศึกษาปโทในโครงการ เอ็ม ไอ อาร์ พอเรียนที่มธครบ สิบแปด หน่วยกิตแล้ว จะสามารถไปศึกษาที่ University of Bristol ได้เป็นเวลา หนึ่ง ปี เพื่อรับปริญญาโทจากทั้งสองสถาบันค่ะ และหลักสูตรที่ สอง นะคะ ก็คือ School for Policy Studies ก็จะเกณฑ์คล้ายกับหลักสูตรแรกเลยค่ะ ก็คือเรียนที่มธรัฐศาสตร์มธจนครบ สิบแปด หน่วยกิต หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่ University of Bristol นะคะ เพื่อรับปริญญาโทในสาขา Public Policy ได้ค่ะ มาต่อกันที่หลักสูตร ที อี พี เป็นหลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิตนะคะ จากคณะวิศวกรรมของมธ วิศวกรรม สอง ปริญญา เรียนจบแล้วได้ปริญญาตรี สอง ใบ ได้วุฒิการศึกษาจาก สอง สถาบันในระยะเวลาเพียง สี่ ปีค่ะ โดยในปีที่ หนึ่ง และปีที่ สอง นะคะ จะเรียนที่คณะวิศวะที่มธรรมศาสตร์ก่อน หลังจากนั้นปีที่ สาม และปีที่ สี่ ให้เลือกไปเรียนค่ะ ที่มหาวิทยาลัยพันธมิตรต่างประเทศ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด สาม แห่งนะคะ ได้แก่ University of Nottingham ประเทศอังกฤษ University of New South Wales ที่ประเทศออสเตรเลีย และที่ เค ยู Leuven นะคะ ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ถัดมาคือหลักสูตร ไอ เอ็ม บี พี หรือว่าหลักสูตรตรีควบโท ทางการบัญชีนะคะ และการบริหารธุรกิจ เรียน ห้า ปี สามจุดห้า ปีแรกเรียนเป็นปตรีค่ะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ปีถัดมาเรียนเป็นปโท ซึ่งในระดับปตรีนะคะ สามารถเลือกเรียนได้ สอง สาขา สาขาแรกคือสาขาการบัญชีธุรกิจแบบบูรณาการ และสาขาที่ สอง คือสาขาการจัดการธุรกิจแบบบูรณาการค่ะ ส่วนปริญญาโทที่ ไอ เอ็ม บี พี นะคะ ก็มี สอง สาขาให้เลือกเช่นเดียวกัน สาขาแรกคือสาขาการบัญชีและการบริหารการเงิน และสาขาที่ สอง คือสาขาการบริหารการตลาดค่ะ ถัดมาคือโครงการธรรมศาสตร์ Business School X กับ Singapore Management University หรือว่า เอส เอ็ม ยู เป็นโครงการ สามบวกหนึ่ง Dual Degree Program ค่ะ หรือว่าหลักสูตรตรีควบโทนะคะ ของบริหารธุรกิจบัณฑิต เรียน สาม ปีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็อีก หนึ่ง ปีที่ เอส เอ็ม ยู ค่ะ ซึ่งตอนที่น้องๆไปเรียนต่อปโทที่ เอส เอ็ม ยู นะคะ ในปีที่ สี่ น้องๆจะต้องเลือก หนึ่ง ใน ห้า หลักสูตร ด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ตัวเองสนใจค่ะ ซึ่งจะมีหลักสูตรจากทาง เอส เอ็ม ยู School of Accountancy นะคะ ทั้งหมด สอง หลักสูตรด้วยกัน นั่นก็คือ เอ็ม พี เอ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ ค่ะ และหลักสูตรจาก เอส เอ็ม ยู Lee Kong Chian School of Business อันนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สาขานะคะ ได้แก่ เอ็ม เอ เอฟ เอ็ม คิว เอฟ แล้วก็ เอ็ม อี ไอ น้องๆจะต้องเลือก หนึ่ง ใน ห้า หลักสูตรนี้ค่ะ ที่ตัวเองสนใจมาหนึ่งอย่าง ได้รับโอกาสในการฝึกงานที่สิงคโปร์ ได้วุฒิปตรีนะคะ จากทางทางธรรมศาสตร์ แล้วก็วุฒิปโทที่ เอส เอ็ม ยู ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือนักศึกษาปริญญาตรีจากทุกสาขาเลยนะคะ ที่เรียนอยู่ใน ที บี เอส หรือว่าธรรมศาสตร์ Business School เนี่ย สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ จากทั้งหลักสูตรภาษาไทย หลักสูตรนานาชาติ บี บี เอ และหลักสูตรปริญญาตรีควบโทอย่าง ไอ บี เอ็ม พี ค่ะ สำหรับน้องๆและผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษอยู่ ตอนนี้ทางสถาบัน Uniprep Tutor เปิดให้เรียนสดตัวต่อตัว ทุกวิชาทุกระดับชั้น ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก สามารถออกแบบการเรียนตามบุคคลได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นติวปูพื้นฐาน ทบทวนเนื้อหา หรือว่าเพิ่มเกรดในห้องเรียน ที่สำคัญทางสถาบันของเรามีโค้ชส่วนตัวที่จะคอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด วางแผนการเรียนให้ทุกขั้นตอน ช่วยวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งเพื่อปรับแผนการเรียนให้เหมาะกับน้องๆแต่ละคน น้องๆจะได้รับการอัปเดตข้อมูลทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นค่ายหรือคะแนนที่ใช้สอบเข้า คอยนำเสนอข้อมูลที่หลากหลาย พร้อมตอบทุกคำถามที่น้องๆสงสัยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยประเมินโอกาสในการสอบติดมหาวิทยาลัย และช่วยวางแผนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของน้องๆตั้งแต่รอบหนึ่งถึงรอบสี่เลยค่ะ สมัครวันนี้มีโปรโมชั่นคอร์สเรียนเริ่มต้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาท หรือถ้าสนใจอยากมีโค้ชส่วนตัวคอยช่วยวางแผนการเรียนให้กับน้องๆ ก็สามารถแอดไลน์มาปรึกษาก่อนได้นะคะที่ ไลน์ at Uniprep Tutor ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Uniprep Tutor เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย